รู้ไหมครับว่า ลาดกระบังที่เรารู้จักในวันนี้ เคยมีชื่อว่าอำเภอแสนแสบมาก่อน ในอดีต ดินแดนของลาดกระบังนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเมืองมีนบุรี และเรียกว่าอำเภอแสนแสบ ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กระทรวงมหาดไทยได้ขอพระบรมราชานุญาตจากรัชกาลที่ เจ็ด เพื่อเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอลาดกระบัง เพราะที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ในตำบลลาดกระบัง และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลองแสนแสบเลยครับ ประวัติศาสตร์เดินหน้าต่อไป ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลาดกระบังกลายเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดพระนคร และถูกร่วมเป็นกิ่งอำเภอกับมีนบุรี ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก่อนที่จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในปี สองพันห้าร้อย และปรับฐานะเป็นเขตลาดกระบังของกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ลาดกระบังจะไม่เกี่ยวข้องกับคลองแสนแสบ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวและเอกลักษณ์ไทยที่น่าหลงไหล รู้เรื่องของลาดกระบังแล้ว อย่าลืมเรื่องอื่นๆในไทย ยังมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ